เอออย่างเงี้ยแหละ
ใส่ไปดิผมใส่ไปผมใส่ไปได้
เออ
พี่ปูนแบบคนท้องเลยค่ะ
อย่าไปว่าพี่ปูนดิ
ไม่หรอกคือคือ Mac พยายามจะใส่ให้มันครบทุกอันอะ
เฮ้ยพี่ Mac หล่อว่ะ
เข้าใจ พี่ปูนให้เสื้อพี่ Mac ไปเถอะไม่ใช่
เออให้ดูเข้ากันหน่อย
ต้องพี่เล็กบ้างก็ได้นะหนูไม่ชอบถ่ายตรงๆ
แบบแบบเกาหลีครับ
ป้ากูถ่ายเจอเหาวงพอดีเลยไม่ใช่เหรอ คนเขายิ่งจิ้นอยู่
ใครจะมาจิ้น
หนูเนี่ยแหละ
โอ้โหบ้าเปล่าไม่มีจิ้น
ไม่ได้คิดอะไรกันเลย
ไม่มีหรอก
อิงคิวแล้วเหรอ
อยู่เขามีเจ้าของอะดิ
นะ
พี่ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ คันเนี้ยเสื้อตัวเนี้ย
กูยังไม่ได้ว่าอะไรเลยอ่ะพี่ Mac ก็ทำตัวมีพิรุธตลอดเลย
อะไรเงี้ย
เอาเก่ง เอาเก่ง
เพราะผมกำลังบอกว่าผมกล้ามขึ้นจริงๆเนี่ย
อ่ะอ่ะถ่ายกล้ามอย่างเดียวได้ไหม
ผมเล่น
พี่ Mac ชอบใส่เสื้อตัวยาวๆใหญ่ๆ
โอ้โหพูดเลยว่ารูปนี้ขายได้
เฮ้ยเออพูดอะไรกล้าม
เฮ้ยกล้ามใหญ่มากเลยอะ
ไหนพี่ปูดูดิ
พี่แขนสาวหัวหน้าอีกยาว
นี่ไงนี่ไงพี่ก็มีกล้าม
อย่า
กล้ามท้อง
เอง
ไม่พอแล้วไม่ใช่ทางผม
คุมไว้สิ คุมไว้สินี่
พี่ Mac ใส่เหมือนอยู่ในบ้านที่ที่มัดมัด
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ถือเองแล้วกันลูก
ทำเป็นผ้าคลุมไหล่อย่างนั้นเนี่ยลูกไม่ต้องสวมอ่ะ
มัดอ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาแบบหน้าขาวๆเหมือนตอนวันนั้นที่นอนอ่ะ
เออนั่นแหละแบบนี้
ยามมาไล่นะ